สวัสดีครับในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้นะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของความรักก็ต้องพิจารณาจากดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ในเดือนนี้กำลังโคจรได้ตำแหน่งเป็นอุจจวิราชในเดือนกุมภาพันธ์อุจจวิราชก็คือว่ามีความ อิ่ม มีความสุขมีความบริบูรณ์ดี นะเพราะฉะนั้นหลายๆลัคนาราศีก็ขอให้ได้รับผลแห่งความสุขในเดือนแห่งความรักนี้ด้วย ความสุขนั้นไม่เที่ยงแท้ฉันใด ความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปฉันนั้นหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันสิงห์บุรีครับ ลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวดาวประจำเจ้าเรือนที่โคจรมาทับลัค ร่วมกับดาวมฤตยู มกราเนี่ยจะออกอีกอารมณ์หนึ่ง พอมากุมภาพันธ์ออกเป็นอารมณ์ในเรื่องของมีเกณฑ์การเจ็บป่วยเกิดขึ้นนั่นลัคนาราศีเมษ นะครับ หลายๆคนหลายๆท่าน เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์จะต้องระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพของตัวเรา เนื่องมาจากว่า มุมดาวองศาดาวได้เปลี่ยนไปนะครับ หลายๆคนถ้ามีดาวรับไม่ค่อยดีนักเนี่ยเมื่อพอพระอังคารโคจรมาทับลัค เจ็บป่วยบ้าง หกล้มบ้างขาหักบ้างอะไรประมาณแบบนี้คือมีเรื่องเจ็บตัว เกิดขึ้นทั้งน้อยทั้งใหญ่นะ แต่พอในเดือนกุมภาเหมือนจะหมดไปแล้วกลับกลายเป็นว่ายังไม่หมดนะฮะยังไม่หมดเพราะว่ามุมดาวองศาดาวยังเป็นมุมเช่นนี้ แถมดาวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เนี่ยโคจรมาอยู่ในภพลาภะ พระอาทิตย์มาจากเรืองปุตตะนะครับปุตตะมาเป็นลาภะส่งเสริมเกื้อหนุนดวงชะตา แต่เกื้อหนุนในลักษณะว่ามีโอกาสมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น นอกจากตัวเราในเรื่องของสุขภาพที่จะต้องระมัดระวังแล้ว ในเรื่องของการมีปัญหากับ บริวาร ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ถือว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ยังเป็นช่วงที่มีดาวพระเคราะห์อยู่อีกช่วงจังหวะหนึ่งนะเพราะว่ามีแต่ดาวบาปพระเคราะห์โคจรมาถึงดวงถึงชะตา แต่ว่าพอไปปลายเดือน ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีเมษจะโคจรเข้าไปร่วมเรือนกับดาวพระราหูซึ่งยืนอยู่ในภพกระดุมพระ พอดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนของตัวเราโคจรไปร่วมเรือนกับดาวพระราหูในภพการเงินนะกระดุมพระมันแปลว่าการเงิน ทำให้ว่า ความเหน็ดเหนื่อยต่างๆที่สะสมมานะปัญหาต่างๆที่สะสมมา ทยอยถอยลดน้อยลงไป อังคารร่วมราหูนะ เป็นดาวคู่ธาตุลม และเป็นกลุ่มดาวพอราหูเนี่ยมีความหมายที่ดีๆติดตัวในราหูด้วยว่า โชคดีนะครับพออังคารร่วมราหูตัวเราอยู่ในกับความโชคดี ลัคนาราศีเมษ จึงมีโอกาสมีโชคดีเกิดขึ้นในดวงนะและโชคดีในเดือนกุมภาพันธ์เป็นไปในเรื่องของเงินทองเป็นไปในเรื่องของของขวัญนะบางคนมีคนแอบรักแอบชอบอยู่ก็มีของขวัญของฝากกลับมาให้ กิจการการงานต่างๆก็สามารถสร้างรายได้เกิดขึ้นในดวงนะทำให้ว่าการเงินในปีหกสี่นะโดยเฉพาะในช่วง เริ่มต้นก็คือในเดือนกุมภาพันธ์นั้น จากเคยมีรายจ่ายรายจ่ายกลับกลายเป็นมีรายรับกลับเข้ามาแล้วมีโชคดีทางด้านการเงินขึ้นมาแล้วมีโชคดีทั้งโชคลาภด้วยนะกลับเข้ามาแล้วด้วยในดวงชะตา อังคารนะครับตัวตัวดาวของราศีเมษเองเนี่ย ในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมาจากมรณะ มรณะคือเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆงานเก่าๆหรือเรื่องเดิมๆที่เราเคยทำลงไปต้องการให้กลับมาเป็นผลดีผลสำเร็จเดือนกุมภาพันธ์จึงเป็นตัวเริ่มต้นนะว่ามีโอกาสที่จะเริ่มประสบผลสำเร็จแล้วงานเก่าๆที่มาก็กลับมาเป็นรายได้สินค้าเก่าๆที่เคย ขายไว้นะแล้วก็เอากลับมาทำใหม่ก็กลับมาเป็นรายได้ดีให้กับลัคนาราศีเมษเพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ สิ่งต้องระวังคือสุขภาพตัวอุบัติเหตุมีเคราะห์แบบนี้แต่เรื่องการเงินไปปลายเดือนไปแล้วจะขยับคล่องตัวขึ้นดีขึ้นแถมยังมีทั้งโชคดีโชคลาภโชคดีจากสิ่งที่เราเคยกระทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วกลับมาส่งผลดีเป็นที่ ชื่นชมเป็นที่ชื่นใจให้กับตัวเมษเอง การงานเนี่ยนะครับ พระเสาร์เจ้าเรือนการงานของลัคนาราศีเมษโคจรไปเป็นเกษตรในเรือน การงานของตัวเอง การงานของลัคนาราศีเมษ จึงต้องมีความอดทนเป็นอย่างมาก ลุยหนักขึ้นเหนื่อยหนักขึ้นแล้วจะก่อเหมือนแบบเหมือนการก่อสร้างเลยคิดง่ายๆเลยพอเสายืนเข้าเป็นเกษตรเนี่ย นะทำงานหนักทำงานเหนื่อยแต่พอผลออกมาเป็นยังไงได้เป็นบ้านเลยได้เป็น สิ่งปลูกสร้างชิ้นใหญ่ๆนะเป็นการเปรียบเทียบนะคือว่าทำงานหนักทำงานเหนื่อยเหนื่อยเต็มที่นะครับเหมือนกรรมกรที่จะก่อสร้างเลยและสุดท้ายเกิดความมั่นคงนะครับให้กับตัวลัคนาราศีเมษ เริ่มมาตั้งแต่ต้นปีเลยนั่นแสดงว่าเสามายืนในตำแหน่งนี้เนี่ยข้อเสียของเขาคืออดทนหน่อยนะเหนื่อยหน่อยนะขัดแย้งมากขึ้นเหนื่อยเต็มที่ลุยงานเต็มที่ แต่พอไปสุดท้ายแล้วเราเห็นความมั่นคงยืนรอตัวลัคนาราศีเมษอยู่ ใครที่ท้อแท้ห่อเหี่ยวใจไปนะว่าทำไมมีแต่อุปสรรคมีแต่คนมาแข่งแย่งแข่งขันกันเดือนกุมภานี้ยังคงเป็นตลอดทั้งเดือนแหละ เพราะเนื่องมาจากว่าดาวหลายๆอย่างเข้ามามีองค์ประกอบในเดือนเดือนนี้ มีเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งเลย ตัวเองกับบริวารมีโอกาสมีปัญหา ใครที่เป็นหัวหน้างานก็ระมัดระวังหน่อย ว่าจะมีเกณฑ์มีปัญหากับบริวาร เพราะฉะนั้นการพูดจาการนำเสนอบางครั้ง ต้องชัดเจน เพราะไม่ชัดเจนเดี๋ยวเข้าใจผิดกัน สอง ตัวเราเองกับคนที่ทำงานร่วมกันนะ อย่างเช่นคู่บัดดี้ คู่หุ้นส่วนก็ได้ หุ้นส่วนในการทำงาน อ่า ส่วนส่วนนี้เนี่ย เดี๋ยวปลายเดือนจะดีขึ้น สามนะครับ ตัวเราเองกับหัวหน้างานนะครับ หรือ หรือเจ้านาย หรือ หรือว่าคนที่ทำงานอยู่แล้ว อาจจะมีปัญหา อ่า ภายในองค์กรเกิดขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยปัญหานี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเนื้องานเท่าไหร่ แต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับ ภายในอะนะครับ เป็นปัญหาภายในการเมืองนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่โดยรวมทั้งหมดแล้ว เกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยนะครับ ต้องค่อยๆพูดนะครับ ต้องค่อยๆเจรจาไป จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาด ฟังบางทีฟังเพี้ยนฟังผิด พอย่างเข้าสู่ปลายปลายเดือนนะ เดี๋ยวดาวพระศุกร์จะโคจรมาเป็นลาภะ พระศุกร์เนี่ยพอโคจรมาเป็นลาภะเดินเสริฐด้วย แสดงว่าเดินมาเร็วมาช่วยเร็ว ศุกร์เนี่ยนะครับมาจากทั้งการเงิน ศุกร์เนี่ยมาจากภพปัตตนิทั้งสองส่วนนี้ แสดงว่ามาจากภพดีมาร่วมกับดาวอาทิตย์ ได้ตำแหน่งเป็นดาวคู่สมพลเลยนะครับ จึงเป็นเหตุผลที่แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าจะปัญหาอะไรเกิดขึ้น แต่ขอให้ตั้งรับดีๆ วางแผนชะตาชีวิตของตัวเองให้ดีๆ รวมถึงต้องไปประสานงานกับ หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ แบบนี้นะครับ จะสามารถแก้ไขวิกฤตให้กลับกลายมาเป็นโอกาสได้ ถ้าเราลุยคนเดียว เราสู้คนเดียวตามลำพัง ในช่วงจังหวะเดือนกุมภานี้ อาจจะทำให้ชะตาชีวิตในเรื่องของการงานนั้นไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ควร มาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษ ได้รับอิทธิพลจากการเปลี่ยนแปลงของดาวกลุ่มใหญ่ๆหลายๆดวงที่โคจรผ่านเข้ามา หลายๆคนมีความรักดี อยู่แล้วกลับกลายเป็นว่าอ้าวทำไมเลิกรากันไป นะ การเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเหล่านี้เนี่ยยังคงมีเข้ามาในดวงชะตาลัคนาราศีเมษอยู่ ลัคนาราศีเมษก็อย่าเพิ่งปิดตัวหรือว่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ต้องเปิดตัวนะให้สดใสให้มีความสดชื่นทำตัวเองให้มีความสุข เนื่องมาจากว่าดาวพระศุกร์นะเอาแค่ดาวจรระยะสั้นโคจรมาเป็นลาภะ เรียกว่าใครทำตัวดีทำตัวสดใสทำตัวสวยมีความสุขเนี่ยอยู่ดีๆเดี๋ยวคนก็มารักมาชอบมาแอบรักแอบชอบ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้น นะพบเจอเจอคนรักใหม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นเมื่อศุกร์ โยกใส่ลัคนาตัวเราเป็นพระอังคาร ยังไงในเรื่องของความรักนั้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ทั้งคนโสดและคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยนะไม่ใช่ว่าจะไปมีคนใหม่เข้ามาแล้วเราจะเปิดใจรับนะ นั่นหมายถึงว่าความรักกันในครอบครัวของเรานั่นแหละ ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็จะหวานชื่นตาม เดือนแห่งความรักด้วยนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์และทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด มี คิว อาร์ Code สแกนที่หน้าจอครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้ทุกๆคนที่คิดจะเริ่มต้นสามารถเริ่มต้นได้ ประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งการงานการเงินและความรักครับ